สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้ ผมจะมาทำพิธีบวชป่าครับ คือบวชกับต้นโพ กับลูกน้องครับ เพื่อจะได้อยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองนะครับ วิธีการบวชป่าไม่มีอะไรมากครับ มีน้ำ1 ขวด ธูป9 ดอกครับ แล้วก็จุดธูปแล้วก็ ขอ ขมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอ ให้อยู่ดีมีสุข ร่ำรวยเงินทองครับ ขั้นตอนก็จุดธูปครับจุดธูปครับ จุดธูปให้ ติดทุกดอกนะครับ จุดธูปให้ติดทุกดอก ทำแบบบ้านๆครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับ แล้วก็กล่าวขอขมาขอโทษ ขออภัยแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีสุข ที่สิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยได้เงินทอง ทำอะไรก็ขอให้ลื่นไหลด้วยเถิดสาธุ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าจีวร ที่ขอมาจากวัดครับ พระท่านกรุณาให้มาครับ เราก็มาห่ม ต้นโพรอบๆนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ พวกเรานะครับ แล้วก็พันรอบๆที่ต้นโพนะครับ รอบๆต้นโพแล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลของ ฐานครับ ที่ผมอยู่ฐานอยู่นี่ตอนนี้อยู่ฐาน บ้านทุ่งถ้ำนะครับ ก็พันเสร็จรอบ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็มา กราบอีกทีมาไหว้ท่านอีกทีนะครับ กราบลาท่านอีกทีนะครับ